ตำนานร้านดัง by น้ำมันพืชมรกตวันนี้เราพามาอยู่ที่ร้านปิ้งย่างชื่อดังย่านรามคำแหงกินจุอิ่มคุ้มต้องที่นี่เท่านั้นกับโคบังบุฟเฟ่โคขุนบรรยากาศร้านลมโป่งนั่งกินสบายที่เห็นอยู่นี่คือลายไก่และลายเนื้อโคขุนเรียกได้ว่าคัดมาทุกส่วนของความเป็นไก่และความเป็นเนื้อและคลังแสงซีฟู้ดสดๆเดือดๆตักกันได้แบบไม่อั้นอ่ะขออนุญาตยั่วทุกคนหน่อยครับแถมยังมีโซนกับข้าวให้เลือกทานกันแบบจุกๆมัดรวมเมนูยำและยำปูม้าแซ่บๆของกินเล่นปูดองก็พร้อมทานลานส้มตำก็พร้อมโคบาร์น้ำจิ้มคือเติมตลอดไม่มีขาดเลยจริงๆจ้าและนี่คือหน้าตาเมนูอาหารที่เราจัดมาในครั้งนี้เอาจริงๆคือยังตักมาไม่ครบทุกอย่างของในร้านเลยนะเพราะอาหารเขานี่เยอะจริงจังจะทานแบบเตาปิ้งย่างหรือเตาถ่านลูกค้าก็สามารถเลือกบอกทางร้านได้เลยเช่นกันบอกเลยว่าสดจริงอะไรจริงทานข้าวเสร็จก็อย่าลืมตบด้วยขนมหวานผลไม้และอีกหลายเมนูน่าโดนกับร้านโคบังบุฟเฟ่โคขุนพิกัดอยู่ที่ซอยรามคำแหง 112/1 เขตสะพานสูงกรุงเทพเปิดทุกวันที่จอดรถเนี่ยเพียบมรกตรับรองจะติดใจ